ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในกระบะที่น่าตื่นเต้นที่สุด ในตลาดประเทศไทย นั่นก็คือ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาให้มอบทั้งพลัง และความสะดวกสบายระดับพรีเมียม และในรีวิวนี้เราจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกสมรรถนะภายในห้องโดยสาร และราคาที่คาดการสำหรับตลาดไทย เริ่มจากภายนอกก่อนเลย Ranger Raptor สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบที่ดุดันของ Ford แต่ครั้งนี้มีเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นและดูแข็งแกร่งกว่าเดิมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มาพร้อมตัวอักษร Ford ขนาดใหญ่โดดเด่น ด้วยไฟหน้าเลดทรง ซี ซี แอล เอ เอ็ม พี ที่ให้บุคลิกที่ล้ำสมัยฝากระโปรงถูกออกแบบ ให้มีความลู่ลม พร้อมช่องระบายอากาศที่ใช้งานได้จริงเพิ่มทั้งสไตล์และประสิทธิภาพซุ้มล้อขนาดใหญ่บรรจุยางออฟโรดพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วเติมเต็มบุคลิกอันดุดันด้านท้ายฝาท้ายดีไซน์ใหม่เรียบหรูพร้อมไฟท้ายเลดและกันชนเสริมความแข็งแรงฟอร์ดตั้งใจให้กระบะรุ่นนี้พร้อมทั้งการขับขี่ในเมืองและการลุยเส้นทางสุดโหด ด้านสมรรถนะ Ranger Raptor โดดเด่นไม่แพ้ใครรุ่นที่ขายในไทยคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Turbo EcoBoost วี หก ให้กำลังสูงสุดประมาณ สามร้อยเก้าสิบสอง แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ส่งกำลังได้อย่างนุ่มนวลฟอร์ดยังติดตั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออัจฉริยะพร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายทั้งบอฮอ rock crawl mud rut และ sand ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนไฮเวย์หรือเส้นทางออฟโรดสุดโหด Raptor ก็พร้อมรับมือระบบช่วงล่างอัปเกรดด้วยโช้คฟ็อกแบบปรับอัตโนมัติ ช่วยให้การทรงตัวและความนุ่มสบายยอดเยี่ยมแม้ใช้ความเร็วสูงไม่ได้มีดีแค่แรงแต่ยังแม่นยำคล่องตัวและเชื่อถือได้สำหรับถนนเม อึงไทย เข้ามาภายในห้องโดยสาร Ranger Raptor ยังคงสร้างความประทับใจเบาะสปอร์ตหุ้มหนังคุณภาพสูง พร้อมลายปัก Raptor และตะเข็บสีตัดให้ความสบายตลอดการเดินทางแผงคอนโซลโดดเด่น ด้วยหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาด สิบสอง นิ้ว มาพร้อมระบบ ซิกซี รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนอกจากนี้ยังมีหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับแต่งข้อมูลการขับขี่ได้พวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์อลูมิเนียมเพิ่มความรู้สึกสปอร์ตอีก ทั้งยังใส่ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกเช่นพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งระบบชาร์จไร้สายและเครื่อง เสียงบางโปรเซอร์ระดับพรีเมียมพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางพร้อมช่องเก็บของหลากหลายทำให้มันไม่ใช่แค่กระบะสายแรงแต่ยังเหมาะเป็นรถใช้งานประจำวัน สุดท้ายมาพูดถึงราคาแม้ฟอร์ดจะยังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการแต่คาดการณ์ว่า จะเริ่มต้นราวๆ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นและแพ็กเกจที่เลือกเมื่อเทียบกับสมรรถนะเทคโนโลยี และความหรูหราที่มอบให้ถือว่า Ranger Raptor เป็นหนึ่งในกระบะไลฟ์สไตล์ที่น่าสนใจที่สุดในตลาด นี่คือรีวิวโดยละเอียดของ Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบหก เวอร์ชันไทย หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Ms Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์เชิงลึกเพิ่มเติมครับ